สวัสดีครับ ต้นไม้ความคิด Podcast นะครับ อย่างที่เรารู้กันครับว่านิสัยคือสิ่งที่เป็นตัวกำหนดตัวตนของเราในอนาคต สิ่งที่เราทำซ้ำๆในชีวิตประจำวัน เมื่อเราทำนิสัยเหล่านั้นมากพอ ในระยะเวลาที่นาน วันหนึ่งครับนิสัยเหล่านั้นก็จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของเรา แล้วก็จะกลายเป็นตัวตนของเราในที่สุด ซึ่งก็หมายความว่าถ้าเราเลือกที่จะปฏิบัตินิสัยที่ดี ให้กับตัวเองในทุกๆวันทุกๆวัน ชีวิตของเราในอนาคตก็จะมีแนวโน้มเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี แต่ถ้าคุณฝึกนิสัยที่ไม่ดี คุณก็จะมีแนวโน้มที่จะมีชีวิตในอนาคตที่เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ไม่ดีเช่นกัน Podcast EP นี้ผมก็จะมาบอก 5 นิสัยเล็กๆนะฮะที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณได้ ใกล้จะก้าวสู่ปีใหม่แล้ว ถือว่าโอกาสนี้เป็นโอกาสที่ดีเลยครับ ที่จะเปลี่ยนแปลงนิสัยของเราให้ไปในทางที่ดีมากขึ้น ส่วนนิสัยไหนที่เราคิดว่าเราดีอยู่แล้วเนี่ย เราก็สามารถนำ5ข้อที่ผมจะมาบอกในวันนี้ไปปรับใช้กับชีวิตประจำวัน แล้วก็ไปเพิ่มเติมในนิสัยที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยให้ดีขึ้นได้นะครับ ผมเชื่อว่า 5 นิสัยเหล่านี้เป็นนิสัยที่ คุณผู้ฟังอาจจะคุ้นเคยและทำกันอยู่แล้วเนี่ย แต่อาจจะมองข้ามไป ถึงความสำคัญของมันบางข้อนะครับ ข้อที่1ครับ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ถ้าออกทุกวันเนี่ยยิ่งเป็นผลดีครับ แต่ผมเข้าใจว่าด้วยไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนเนี่ย บางคนอาจจะทำงานตอนเช้า บางคนอาจจะทำงานตอนกลางคืน หรือบางคนอาจจะทำงานตอนเช้าแล้วกลับบ้านดึกๆเนี่ย ไลฟ์สไตล์แต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกัน แต่ถ้าไม่สามารถออกทุกวันได้เนี่ย ขออย่างน้อยเนี่ยสัปดาห์ละ4ครั้ง ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ ซึ่งการออกกำลังกายนะฮะ มันให้อะไรเราได้มากกว่าการมีสุขภาพที่ดี การออกกำลังกายเนี่ยมันคือการสู้กับ อะไรบางอย่างในตัวของเราเอง มันคือการสู้กับปีศาจในตัวของเราเอง ซึ่งปีศาจตัวนี้มันจะมีพลังเยอะหรือไม่มีพลังเยอะเนี่ย มันขึ้นอยู่กับ ว่าเราอนุญาตให้มันมีพลังเยอะหรือเปล่า มันขึ้นอยู่กับความคิดและการตัดสินใจของเราครับว่า เราเนี่ยจะอนุญาตให้ปีศาจตัวนั้นมันเติบโตในจิตใจของเราได้มากขนาดไหน ถ้าเรารู้สึกว่าเราขี้เกียจจังเลยทั้งที่ การออกกำลังกายมันคือสิ่งที่เราจะต้องทำมันทุกวัน แต่เรารู้สึกว่าวันนี้เราขี้เกียจเราขอวันหนึ่งแล้วกัน ถ้าเราไม่ลงมือทำเพราะความขี้เกียจ หรือเป็นเพราะอะไรบางอย่างในจิตใจของเรามาทำให้เราหยุดการกระทำนั้น ครั้งต่อไปครับ ปีศาจตัวนั้นน่ะจะเกิดขึ้นมาอีก ความขี้เกียจที่เราจะไม่ลงมือทำสิ่งนั้นหรือการผัดวันประกันพรุ่งจะเกิดขึ้นอีกได้อย่างง่ายดาย แต่ถ้าวันนี้เราบอกกับตัวเองว่าฉันจะทำในสิ่งที่ฉันต้องทำไม่ว่าฉันจะมีอารมณ์ทำหรือไม่ก็ตาม นั่นคือเราได้ชนะใจของเราเองแล้วครับและได้ชนะปีศาจตัวที่ไม่ดีแล้วฮะที่อยู่ในใจของเรา เหมือนในใจของเราครับมันมีหมาป่าอยู่2ตัว ตัวแรกเนี่ยเป็นหมาป่าที่ดีตัวที่2เนี่ยเป็นหมาป่าที่ไม่ดี เราไม่สามารถตัดหมาป่าตัวไหนเนี่ยออกไปจากชีวิตของเราได้ แต่เราสามารถเลือกได้ครับว่าเราจะให้อาหารหมาป่าตัวไหน เราจะเลือกให้อาหารหมาป่าตัวที่ทำให้นิสัยของเราเนี่ยดีขึ้นหรือเราจะเลือกให้อาหารหมาป่าตัวที่ทำให้นิสัยของเราเนี่ยแย่ลง เราเป็นคนกำหนดเองครับ ข้อที่2ครับพักผ่อนให้เพียงพอ การพักผ่อนให้เพียงพอเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็ว่าได้ไม่ว่าจะเป็นการทำงานของระบบสมอง ยิ่งถ้าเป็นงานที่ต้องใช้สมองในการวิเคราะห์ อะไรที่ค่อนข้างซับซ้อนหรือว่า ใช้ในการคำนวณนะเกี่ยวกับตัวเลขเนี่ย การ ทำงานของสมองเนี่ยการให้สมองได้พักผ่อนได้เพียงพอตอนที่ เรานอนหลับนะฮะถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆนะฮะ และการพักผ่อนให้เพียงพอเนี่ยยังส่งผลต่อระบบการซ่อมแซมกล้ามเนื้อด้วยนะครับ คนที่เล่นเวทเทรนนิ่งเนี่ยจะรู้เป็นอย่างดีครับและเข้าใจเป็นอย่างดีว่าความสำคัญของการพักผ่อนเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญมาก เพราะจริงๆแล้วเนี่ยกล้ามเนื้อเนี่ยไม่ได้โตตอนที่เรายกเวทนะฮะ แต่จะโตตอนที่เราพักผ่อน คือถ้าให้เปรียบเทียบคน2คนอีกคนนึงฮะพักผ่อนเพียงพอ อีกคนนึงเนี่ยพักผ่อนไม่เพียงพอ2คนเนี่ยเล่นเวทเหมือนกันนะฮะ คนที่พักผ่อนไม่เพียงพอไม่ใช่ว่ากล้ามไม่ขึ้นนะฮะแต่ถ้าเทียบกับคนที่พักผ่อนเพียงพอแล้วเนี่ย การเจริญเติบโตของกล้ามเนื้อเนี่ยค่อนข้างจะแตกต่างกันพอสมควรนะฮะ ส่วนตัวผมนะครับถ้าวันไหนผมรู้สึกว่าผมพักผ่อนไม่เพียงพอเนี่ยเพราะต้องเคลียร์งานดึกๆหรือมีกิจกรรมที่ผมจะต้องทำให้ผมเนี่ยนอนดึก ตอนเช้าเวลาผมตื่นมาผมจะรู้สึกเพลียๆและไม่ค่อยมีความกระฉับกระเฉงเท่าไหร่ ในบางวันเนี่ยผมจะต้องหาเวลางีบเพิ่มตอนกลางวันบ้างนะครับเพื่อที่จะให้การทำงานของระบบสมองและการวิเคราะห์ต่างๆเนี่ยดีขึ้น ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ เราก็ควรที่จะหาเวลานอนพักผ่อนให้เพียงพอตั้งแต่ตอนกลางคืน เพราะการทำงานของร่างกายและระบบต่างๆครับจะทำงานได้ดีตอนที่เราพักผ่อนได้อย่างต่อเนื่อง และเป็นระยะเวลานาน อีลอน มัสก์เขาให้ความคิดเห็นเรื่องการพักผ่อนไว้ว่าถ้าเขาไม่สามารถที่จะพักผ่อนได้ถึง6ชั่วโมง เขาจะไม่สามารถทำงานได้เลย และเวลาพักผ่อนที่เหมาะสมที่สุดเนี่ยก็ควรที่จะอยู่ในช่วง 7-8 ชั่วโมงฮะถึงจะเป็นเวลาที่เหมาะสม เอาอย่างขี้เหร่ขี้เหร่เลยเนี่ยไม่ต่ำกว่า6ชั่วโมงก็ถือว่าโอเคแหละครับ แต่ถ้าจะให้ดีก็ 7-8 ชั่วโมงถือว่าเป็นชั่วโมงที่ค่อนข้างโอเคเลย ข้อ3ครับใช้ to do list หลังจากตื่นนอนครับ การกำหนดสิ่งที่เราจะทำในวันนั้นว่าเราจะทำอะไรบ้างเนี่ยมันทำให้เรามีทิศทางหรือเส้นทางเดินของวันนั้นได้อย่างชัดเจน แทนที่เราจะตื่นมาแล้วใช้ชีวิตแบบออโต้ไพลอตนั่นก็คือหมายถึงว่าใช้ชีวิตตามอารมณ์คืออยากทำอะไรก็ทำไม่อยากทำอะไรก็ไม่ทำพอจบวันนั้นแล้วเนี่ยผลลัพธ์สุดท้ายครับจะออกมาไม่ค่อยจะเป็นชิ้นเป็นอันเท่าไหร่ ส่วนมากฮะงานที่เราจะต้องเคลียร์ในวันนั้นเนี่ยก็ยังมักจะเหลืออีกเพียบเลยเพราะว่าเรามักจะใช้เวลากับงานใดงานหนึ่งมากจนเกินไปถ้าเราไม่ได้กำหนดสิ่งที่เราจะทำในแต่ละวันไว้ ซึ่งตรงนี้ผมสังเกตจากตัวผมเองถ้าวันไหนเนี่ยผมไม่ได้กำหนดว่าผมจะทำอะไรบ้างเนี่ยผมจะใช้เวลาไปกับการทำอะไรอย่างหนึ่งเนี่ยค่อนข้างที่จะนาน จนกินเวลาช่วงอื่นเนี่ยไปค่อนข้างนาน เลยทำให้ผมเนี่ย ไม่สามารถทำงานอะไรได้หลายอย่างแน่นอนครับว่า งานที่เราคิดว่ามันสำคัญที่สุดเนี่ย เราควรจะต้องทำมันอยู่แล้วครับทำมันและใช้เวลาเยอะกับมันมากที่สุดแต่มันก็จะมีงานย่อยๆครับ ที่เราก็จำเป็นจะต้องทำมันเหมือนกันมันเหมือนการเก็บ small win นะครับ งานย่อยๆนั้นก็สำคัญไม่แพ้กันเพราะว่ามันคือกิจวัตรประจำวันเรา ที่เราจะต้องทำมันอย่างเช่นการออกกำลังกายการอ่านหนังสือแบบนี้ฮะ ถ้าเราไม่ได้เขียน to do list กำหนดไว้ตั้งแต่ตอนต้นเนี่ยมันอาจจะทำให้เราเนี่ยใช้เวลากับงานใดงานหนึ่งเนี่ยมากจนกินเวลางานอื่นไปจนหมดนะฮะ สุดท้ายมารู้ตัวอีกทีก็หมดวันแล้วนะฮะ และ to do list เนี่ยก็ทำให้เราเนี่ยสามารถเก็บ small win ได้อีกด้วยนะฮะเพราะว่า ในการที่เราได้ทำอะไรบางอย่างสำเร็จนะฮะไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นสิ่งที่เล็กน้อยขนาดไหนก็ตามนะ มันจะทำให้เรารู้สึกได้ถึงชัยชนะ ซึ่งจะส่งผลต่อการหลั่งสารโดปามีนในสมอง ซึ่งตรงนี้เองนะครับที่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองที่ได้ทำงานใดงานหนึ่งสำเร็จ แม้ว่างานนั้นจะเป็นงานเล็กน้อยก็ตามนะฮะซึ่งความสำเร็จใหญ่ๆเนี่ยก็เกิดจากความสำเร็จเล็กๆน้อยๆที่สะสมกันเป็นระยะเวลานานเหล่านี้เลยนะครับ ผมจะบอกอย่างนี้ครับว่าความสุขของคนเราเนี่ยมันคือการที่เราได้รู้สึกว่าเราเก่งขึ้นทุกๆวัน พอรู้แบบนี้นะครับเราจะรู้ว่าเราสามารถมีความสุขได้ตั้งแต่วันนี้เลยฮะ ด้วยการกำหนดสิ่งที่เราทำ สิ่งที่จะทำนั้นไม่ต้องเป็นสิ่งที่มันใหญ่ครับ ทำสิ่งเล็กๆน้อยๆแล้วค่อยๆเพิ่มระยะเวลาไปเรื่อยๆครับ แค่นี้ครับ แล้วเราทำมันทุกๆวัน แค่นี้เราก็สามารถมีความสุขได้ด้วยตัวเราเองแล้วครับ ข้อ 4 การนั่งสมาธินะครับ การทำงานภายในคือสิ่งที่ สำคัญมาก ผมจัดได้ว่าการทำงานภายในคือสิ่งที่สำคัญที่สุดถ้าการทำงานภายในไม่ดีเนี่ย การทำงานภายนอกเนี่ย จะไม่มีทางดีได้อย่างแน่นอน การทำงานที่ดีจากภายนอกจะเกิดจากการทำงานที่ดีจากภายในเพราะฉะนั้นการนั่งสมาธิคือการทำงานภายในที่ดี โดยส่วนตัวผมเป็นคนนั่งสมาธิทุกวันนะครับ แต่ เวลาผมนั่งสมาธิเนี่ยผมจะพ่วงมากับการนำเสนอตัวเอง และการ จินตนาการถึงสิ่งที่ผมต้องการ จินตนาการถึงคนที่ผมต้องการจะเป็น โดยการนั่งสมาธิเนี่ยผมจะทำเริ่มแรกเพื่อเป็นการเปิดสมองเนี่ยเข้าสู่ ในคลื่นอัลฟา เมื่อสมองเราอยู่ในคลื่นอัลฟาเราจะรู้สึกผ่อนคลาย และสามารถป้อนข้อมูลอะไรก็ตามเนี่ยเข้าไปแล้วข้อมูลเหล่านั้นน่ะก็จะลงไปถึงจิตใต้สำนึกได้ง่ายมากขึ้น พูดง่ายๆว่าเราจะเชื่อในสิ่งที่เราป้อนและพูดให้กับตัวเองเนี่ยได้ฟังได้ง่ายกว่าตอนที่เรายังไม่ได้นั่งสมาธิครับ ซึ่งประโยชน์ของการนั่งสมาธิและการนำเสนอตัวเองเนี่ยมันคือการปรับเปลี่ยนจิตใต้สำนึกใหม่ทั้งหมดนะเพราะว่า ตั้งแต่เด็กนะฮะ ก่อนที่เราจะโตมาถึงทุกวันเนี่ยเราจะถูกสังคมโดยรอบแล้วก็คนรอบข้างเนี่ยปลูกฝังให้มีความเชื่อแบบใดแบบหนึ่ง เพราะฉะนั้น เมื่อเราโตขึ้นมา แล้วเรามีเป้าหมายว่าเราอยากจะประสบความสำเร็จ บางครั้งเนี่ยความเชื่อเดิมๆเนี่ยได้ปิดกั้นเราไว้จากความสำเร็จ ทำให้เรา รู้สึกลึกๆว่าเราไม่สามารถที่จะทำได้ ด้วยข้อจำกัดอะไรบางอย่างที่ขวางกั้นเราไว้ เพราะฉะนั้นครับการปรับเปลี่ยนจิตใต้สำนึกเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญถ้า เราอยากจะข้ามขีดศักยภาพของตัวเอง เพราะว่าถ้าเราไม่ปรับเปลี่ยนจิตใต้สำนึกเนี่ยมันเหมือนกับว่าเรามีแรงต้านบางอย่างที่พยายามต้าน ความต้องการของเราเนี่ยอยู่ตลอดเวลานะฮะ แล้วก็สิ่งที่ทำให้การนั่งสมาธิและการนำเสนอตัวเองอ่ะมันได้ผลก็คือ จิตใต้สำนึกของเราครับไม่สามารถแยกได้ครับว่าอันไหนเนี่ยเป็นความจริงอันไหนไม่ใช่ความจริง นั่นหมายถึงว่า อะไรก็ตามเนี่ยที่เราจินตนาการเนี่ย แล้วจิตใต้สำนึกมันรู้สึกว่านั่นคือ ภาพที่เกิดขึ้นแต่จิตใต้สำนึกไม่รู้ครับว่านั่นน่ะคือภาพที่เกิดขึ้นในจินตนาการ จิตใต้สำนึกก็เลยตีความว่าสิ่งนั้นคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริง ฉะนั้นครับในอนาคตเราอยากเป็นใครเราอยากมีชีวิตแบบไหน เราก็สามารถสร้างมันได้ตั้งแต่วันนี้เลยครับ สร้างมันโดยการปรับเปลี่ยนจิตใต้สำนึกของคุณ โดยการป้อนจินตนาการที่คุณต้องการจะเป็นเนี่ยเข้าไปในหัวสมอง เมื่อเราเห็นภาพคนที่เราต้องการจะเป็นได้อย่างชัดเจน ภาพตรงนั้นครับมันก็จะทำให้เราเนี่ยมีชีวิตประจำวัน และมีการกระทำในชีวิตประจำวันเนี่ยให้สอดคล้องกับภาพที่อยู่ในหัว และเมื่อเราทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะเราก็จะเป็นนายของจิตใต้สำนึกของตัวเราเองเนี่ยได้อย่างสมบูรณ์แบบ เมื่อนั้นแหละครับที่เราสามารถเป็นอะไรก็ได้ที่เราอยากจะเป็น เพราะเราจะไม่มีแรงต้านใดๆต่อสิ่งที่เราต้องการ นี่คือประโยชน์ของการนั่งสมาธิที่ผมบอกเลยว่าคือสิ่งที่สำคัญมากๆข้อที่5ครับอ่านหนังสือทุกวัน เราไม่จำเป็นต้องอ่านหนังสือวันละ20หน้า30หน้า50หน้าต่อวันก็ได้ เราแค่อ่านวันละ5หน้าต่อวันหรือว่า5นาทีต่อวันก็ได้การอ่านหนังสือครับนอกจากที่จะทำให้เราเนี่ยมีความรู้มากขึ้น อีกทั้งยังทำให้เราเนี่ยมีระเบียบวินัยกับตัวเองด้วยเนี่ย ในบางครั้งเนี่ยเวลาที่เราเคลียร์งานมาหนักๆหรือว่าใช้ชีวิตในแต่ละวันเนี่ยหลายอย่างมากแล้วรู้สึกว่าเพลียมาก การที่จะต้องนั่งอ่านหรือว่านั่งจ้องตัวหนังสือเนี่ยคือสิ่งที่บางทีเนี่ยค่อนข้างที่จะลำบาก ถ้าเราสามารถฝืนตัวเองเนี่ยไปอ่านหนังสือได้ แสดงว่าเราเลือกที่จะทำตามวินัยมากกว่าอารมณ์ นั่นหมายความว่าถ้าเราสามารถที่จะทำตามวินัยเรื่องการอ่านหนังสือได้ เรื่องอื่นๆเราก็จะทำตามวินัยเช่นกัน นี่คือสิ่งเล็กๆน้อยๆที่มีผลกระทบในภาพรวมในชีวิตประจำวันของเราที่หลายๆคนอาจจะมองข้ามนะครับ หลายคนประเมินค่าของ small win เหล่านี้น้อยจนเกินไปก็มักจะมองข้ามความสำเร็จเหล่านี้ไปด้วยนะ ในหนังสือ Atomic Habits บอกไว้ว่าแค่คุณดีขึ้นวันละ 1% เป็นระยะเวลา1ปีคุณก็จะดีขึ้นกว่าเดิมมากถึง37เท่า ลองคิดดูนะครับว่าถ้าเราอ่านหนังสือวันละ5นาทีทุกวัน ดูเหมือนเป็นเวลาที่ไม่เยอะใช่ไหมครับ แต่ถ้าผ่านระยะเวลาไป1ปี2ปี5ปี10ปี เราจะอ่านหนังสือไปมากขนาดไหนครับ เห็นไหมครับว่าการอ่านหนังสือเล็กๆน้อยๆเนี่ย มันไม่ได้ใช้เวลาเยอะเลย ผมเชื่อว่าใครก็ทำได้ คุณผู้ฟังก็ทำได้ ผมก็ทำได้เช่นกัน เพียงแต่ว่าเราจะต้องอ่านมันทุกๆวัน อีกทั้งการอ่านหนังสือเนี่ยยังเป็นการฝึกสมาธิอีกด้วยนะฮะเพราะเวลาที่เราต้องทำความเข้าใจเนื้อหาในนั้นนะ เราจะ ต้องมีสมาธิกับตัวหนังสือเหล่านั้น ถ้าเราไม่มีสมาธิกับตัวหนังสือเหล่านั้น เชื่อนะครับว่า เราจะไม่เข้าใจเนื้อหาที่เรากำลังอ่านอยู่ ลองสังเกตคนที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่ดูนะครับ คนที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่เนี่ยก็มักจะอ่านหนังสือกันทุกคน นี่เป็นหลักฐานยืนยันว่าการอ่านหนังสือเนี่ยจะทำให้เรามีต้นทุนความรู้เนี่ย ที่ดีและมากกว่าคนที่ไม่ได้อ่านหนังสืออย่างแน่นอนครับ และนี่ก็คือ 5 นิสัยเล็กๆที่จะเปลี่ยนชีวิตของคุณไปตลอดกาล ผมหวังว่า Podcast EP นี้จะเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วก็อย่าลืมถ้าชอบกดไลค์และกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันวิดีโอถัดไปนะครับ